ครับก็สวัสดีนักศึกษาช่างยนต์ ชั้นปีที่สองอีกครั้งนะครับ ก็มาพบกันในอีก คลิปหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะครับ อาจารย์ก็จะมาสอนนะครับในส่วนของเรื่องนะครับ การวัดละเอียดนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ใน คลิปที่แล้วนะครับ ที่จะเป็นการ วัด เมื่อสัปดาห์ก่อนก่อนที่เราจะปิดนะครับในช่วงของโควิด เราได้เรียนการวัดความโตของก้านลิ้นไปแล้วนะครับ ก็หลายๆคนก็ ทำได้บ้างนะครับ หรือทำไม่ได้นะครับ เดี๋ยววันเปิดกลับเข้ามานะครับ ค่อยมาปฏิบัติกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ก็จะให้พวกเราดูคลิปนะครับ ในการวัดนะครับ ความโตนะครับของลูกสูบนะครับ ที่ถูกต้องและถูกวิธีนะครับ เขาวัดกันยังไง วัดดูจุดไหน นะครับ ของลูกสูบ อันนี้เป็นลูกสูบของเครื่องยนต์เบนซินนะครับ หรือเครื่องยนต์แก๊สโซลีนที่พวกเราเข้าใจกันดีนะครับ เป็นของเครื่องยนต์นะครับ โตโยต้า หนึ่ง เอ็น แซด เหมือนเดิมนะครับ ก็ได้ทำการถอดรื้อไว้รอพวกเราเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นเครื่องยนต์ของมัน นะครับ ถ้าเรามาเรียนนะครับ ปฏิบัติจริงเราคงได้รื้อประกอบนะครับ วันนี้นะครับ อาจารย์ได้ทำการเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่าการวัดเขาวัดกันยังไง เขาใช้อะไรวัดนะครับ ที่มันถูกต้องตามทฤษฎี นะครับ นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ขออธิบายนะครับ ใบงานก่อน นะครับ ใบงานนะครับ ก็จะเป็นใบงานเรื่อง การตรวจวัดที่ใบงานที่ สี่จุดสาม การตรวจวัดขนาดลูกสูบที่กำหนดให้ด้วยไมโครมิเตอร์ ของ ตัวลูกสูบตัวนี้นะครับ ก็ยังอยู่ในหมวดของเรื่องของไมโครมิเตอร์อยู่นะครับ ในส่วนของไมโครมิเตอร์อยู่นะครับ ทีนี้นะครับ ตามทฤษฎี นะครับ ในในทางทฤษฎีแล้วนะครับ ถ้าพวกเราดูรูปตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้าใจ นะครับ เราจะเห็นนะครับ หรือเวลาเราไปซ่อมรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าไป ที่ร้านที่เขาขาย อุปกรณ์เกี่ยวกับ อะไรรถยนต์อะไรรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เวลาเขาวัดเขาก็จะใช้ เวอร์เนียคาลิปเปอร์ นะครับ เวอร์เนียคาลิปเปอร์ นะครับ ในการวัด อันนี้เป็นมันเป็นเวอร์เนียคาลิปเปอร์แบบ แบบเข็มนะครับ ก็ยังไม่ได้สอนพวกเรา ก็ผมชอบใช้มันละเอียดดีนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่น เวลาพวกเราไปซื้ออะไหล่รถยนต์หรือว่าอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะครับ เวลาเราซ่อมเขาก็จะวัดแบบนี้ใช่ไหมครับ ที่เราเห็นกัน เขาก็จะวัดแบบนี้ วัดแบบนี้ ถามว่าถูกไหม นะครับถามว่าถูกไหม มันก็นะครับถูกเหมือนกันนะครับ ถูกเหมือนกันแต่ว่าในทางทฤษฎีจริงๆแล้วลูกสูบของเรานั้น ส่วนที่ใหญ่ที่สุดหรือส่วนที่เป็นส่วนที่เขาใช้การวัด เขาเรียกว่าการวัดหาระยะ ระยะที่ถูกต้องเนี่ย นะครับมันต้องดูตามทฤษฎีตัวนี้เป็นหลักนะครับตามทฤษฎีตัวนี้เป็นหลักนะครับ คือนะครับโดยโดยธรรมชาติของลูกสูบแล้วนะครับ ส่วนบนนะครับส่วนบนจะรับ ความร้อนนะครับจากการจุดระเบิดของเครื่องยนต์เนี่ย มากที่สุดนะครับเขาก็เลยทำลูกสูบส่วนบนเนี่ยเป็นส่วนที่เล็กที่สุด เป็นส่วนที่เล็กที่สุดนะครับฟังให้ดีนะครับเป็นส่วนที่เล็กที่สุด ในส่วนที่จะเขาจะวัดหาความโตของลูกสูบจริงๆแล้วคือตำแหน่งของตรงนี้ครับ ก็คือบริเวณใต้แหวนกรวดน้ำมันตรงนี้นะครับถ้าตามทฤษฎีแล้วเขาจะให้เป็นจุดที่สอง นะครับจุดที่สอง นะครับ จุดที่หนึ่งนะครับจุดที่หนึ่งตรงนี้ชายกระโปรงลูกสูบ จะเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดจะเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุด นะครับแต่ส่วนที่ ขนาดถูกที่ถูกต้องของลูกสูบนั้นนะครับก็จะอยู่ที่จุดที่สองตรงนี้ นะครับ อย่างที่ผมสาธิตเมื่อกี้นะครับถ้าวัดแบบนี้ นะครับ ถ้าวัดแบบนี้ถามว่าถูกไหม นะครับ ก็ถูกวัดได้เหมือนกันนะครับวัดได้เหมือนกันเขาก็จะวัดหาว่าลูกสูบลูกนี้ขนาดไซส์เท่าไหร่ขนาดไซส์เท่านี้นะครับเพื่อที่จะไปคว้านให้กับปลอกนะครับในการเปลี่ยนปลอกหรืออะไรต่างๆเพิ่มไซส์ตัวนี้นะครับ ก็มันมันแล้วแต่นะครับแล้วแต่ในการปฏิบัติจริงแต่ว่าถ้าจะเอาตามทฤษฎีแล้วต้องทำให้ถูกต้องตามตัวนี้นะครับแล้วอีกอย่างนะครับ เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์นะครับ ความละเอียดมันจะไม่เทียบเท่ากับตัวไมโครมิเตอร์ นะครับไมโครมิเตอร์มันจะละเอียดกว่า นะครับ อ่ะทีนี้นะครับก็มาดูนะครับถ้าสมมุติว่า พวกเรานะครับกลับเข้ามาเรียนการปฏิบัติจริงนะครับมันก็จะมีค่าในตารางที่พวกเราจะต้องได้กรอก นะครับที่พวกเราจะต้องได้กรอกนะครับ นะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะวัดลูกสูบ นะครับลูกสูบก็จะมีทั้งหมดสี่ลูกนะครับเราอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าอาจารย์ตั้งกล้องนะครับทีนี้ เราก็ต้องหา หาเขาเรียกว่า หาค่ามาตรฐานของลูกสูบก่อน นะครับว่าลูกสูบลูกเนี้ย ของเครื่องยนต์ หนึ่ง เอ็น แซด เนี่ยมันค่ามาตรฐานมันอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ เราก็มาหาดู ในส่วนของข้อมูลกลไกเครื่องยนต์นะครับก็ยังคงเดิมนะครับยังคงเป็นเครื่องยนต์ Toyota หนึ่ง เอ็น แซด นะครับ Toyota หนึ่ง เอ็น แซด หรือ สอง เอ็น แซด มัน ค่ามาตรฐานเดียวกันนะครับค่ามาตรฐานเดียวกัน เราก็มาดูนะครับความโตของลูกสูบนะครับ ซึ่งอาทิตย์ในคลิปที่แล้วเราได้ทำตรงนี้ไปแล้วนะครับความเส้นผ่านศูนย์กลางของก้านลิ้น นะครับ มาดูนะครับอ่ะเจอแล้วนะครับอยู่ตรงนี้นะครับก็ ตรงนี้นะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางของลูกสูบนะครับของเครื่องยนต์รุ่นนี้ ก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดเก้าสี่ห้า ถึง เจ็ดสิบสี่จุดเก้าห้าห้า นะครับ นั่นก็คือว่าลูกสูบมาตรฐานนั้นนะครับถ้าอ่านแล้วได้ต่ำกว่านี้นั่นแสดงว่าลูกสูบเกิดการสึกหรอใช้ไม่ได้ต้องเปลี่ยน นะครับ อันนี้ก็คือค่ามาตรฐานของของของเครื่องยนต์ตัวนี้ของลูกสูบตัวนี้นะครับซึ่งลูกสูบพวกนี้นะครับผ่านการใช้งานมาเรียบร้อยแล้วแต่นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ทำการถอดออกจากรถยนต์จริงนะครับ ซึ่งอาอาจารย์ได้ไปหามาให้เตรียมมาให้นะครับซึ่งมันเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้งานได้จริงนะครับแต่เพื่อเขาถอดออกเพื่อทำการอัพไซส์นะครับ ไว้ให้พวกเราศึกษานะครับ ทีนี้นะครับเราได้ค่ามาตรฐานแล้วนะครับ อา อาจารย์ก็ได้เตรียมนะครับเตรียมงานไว้ให้นะครับเพื่อที่จะง่ายในการ ตรวจสอบหรือในการกรอกนะครับให้กับพวกเรานะครับให้พวกเราเข้าใจมากยิ่งขึ้นเพราะว่าพวกเราไม่ได้เห็นหน้างานจริงมันเกิดเกิดอาอาจจะไม่เข้าใจ นะครับ ทีนี้นะครับลูกสูบมีทั้งหมดอยู่สี่ลูกนะครับมีทั้งหมดอยู่สี่ลูกหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ลูกนะครับมีทั้งหมดอยู่สี่ลูก อาจารย์จะวัดให้ดูนะครับเพียงแค่ลูกเดียวนะครับเพียงแค่ลูกเดียวนะครับ เดี๋ยวพวกเรากลับมาเรียนปฏิบัตินะครับค่อยมาลงปฏิบัติจริงนะครับแล้วก็กรอกค่าในตารางนะครับซึ่งคลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับก็ให้พวกเราศึกษาจากคลิปโดยตรงนะครับ อ่ะทีนี้มาดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะใช้ไมโครมิเตอร์นะครับไมโครมิเตอร์ หลายคนอ่านเป็นหลายคนอ่านถูกต้องอ่านได้ดีนะครับ อย่าลืมนะครับทุกครั้งที่มีการวัดนะครับที่ถูกต้องจะต้องทำการ calibrate เครื่องมือหรือการเซตศูนย์นั่นเองนะครับ เซตศูนย์นั่นเองต่อเราก็ต้องใช้แกนวัดนะครับตัวนี้ เข้ามาช่วยนะครับ นี่นะครับ ก็ เลื่อนเข้าไปให้มันสุดนะครับแล้วเราก็มาดูว่า เส้นนะครับเส้น มันตรงที่ศูนย์ไหมถ้าไม่ตรงนะครับเราสามารถปรับได้นะครับเนี่ยอย่างนี้คือไม่ตรง เห็นไหมครับอย่างเงี้ยคือไม่ตรง เห็นไหมครับมันไม่ตรงที่ศูนย์นะครับเราสามารถใช้ประแจปรับได้นะครับเนี่ยคือประแจ อาจารย์จะปรับให้ดูนะครับ เนี่ยมันไม่ตรงเห็นไหมครับเส้นตัวนี้มันไม่ตรงที่ศูนย์นะครับเราสามารถปรับได้นะครับ อ่ะเห็นไหมครับ นี่คือการเซตศูนย์ให้มันตรงนะครับ เพราะว่าเครื่องมือในการหมุนเข้าหมุนออกนะครับมันก็ต้องมีการคลาดเคลื่อนนะครับเราต้องปรับให้มันตรง จากนั้นนะครับเราก็เริ่มทำการวัด นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไว้นะครับ การวัดที่ถูกต้องจะต้องดูตามคู่มือหรือดูตามรายงานเป็นหลัก นะครับ ดูตามรายงานเป็นหลัก จะเทียบเคียงตัวนี้ให้ดูนะครับ เราจะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับ ในใบงานตัวนี้ นะครับในใบงานตัวนี้ นะครับ เขาให้ จุด กำหนดจุดไว้ให้นะครับมีทั้งหมดอยู่สามจุดนะครับก็มีจุดที่หนึ่งก็คือจุดชายกระโปรงของลูกสูบ นะครับชายกระโปรงของลูกสูบก็คือวัดจากด้านนี้ถึงด้านนี้ นะครับ การวัดลูกสูบนั้นเขาจะไม่หันด้านนี้เข้าหาตัว นะครับเมื่อมันจะวัดไม่ได้นะครับเห็นไหมครับ ให้เอาด้านรูสลักนะครับพูดง่ายๆถ้าตามหลักจริงแล้วต้องเอาด้านที่เป็นตัวหนังสือที่อยู่ที่อยู่นะครับ ในลูกสูบเนี่ยหันเข้าหาตัวเองเสมอหรือบางรุ่นมันจะมีจุด นะครับบางรุ่นจะมีจุดลูกศรตรงนี้ เป็นตัวมาร์กเอาไว้ว่าตรงนี้คือด้านหน้า นะครับคือด้านหน้า ในการวัดที่ถูกต้อง นะครับ จุดที่หนึ่งอันนี้คือจุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่สองนะครับจุดที่สองคือจุดที่ทำการ วัดลูกสูบขนาดความตัวที่ถูกต้องก็คือตรงนี้ ระหว่างจุดนี้ นะครับจุดนี้ กับจุดนี้ นะครับกับจุดนี้ นะครับ นะครับ ส่วนจุดที่สามนะครับจริงๆแล้วเขาจะให้เป็นเกจ ไมโครมิเตอร์แบบวัดรูในซึ่งเครื่องมือเราไม่มีนะครับก็ต้องใช้ นะครับเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ตัวนี้ ในการวัดนะครับซึ่งเวอร์เนียร์เราอ่านกันได้ทุกคนอยู่แล้ว นะครับเราอ่านกันได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูนะครับในการวัดที่ถูกต้องนะครับ ก็ก็วางลูกสูบลงเอาไปเข้าไปนะครับ วัดจุดที่หนึ่งก่อน นะครับ ไมโครตัวนี้เป็นตัวเจ็ดสิบห้านะครับ ซึ่งวัดได้พอดี นะครับ วัดได้พอดี อย่าลืมนะครับ เนื้อ เนื้อของลูกสูบ เป็นโลหะนะครับ ไมโครมิเตอร์แกนวัดนะครับ เป็นเหล็กแข็งนะครับ อย่าทำการหมุนเข้าไปแน่นนะครับ ให้พอประมาณ พอได้ยินเสียงนะครับ ผมกระทบแล้วก็ล็อก นะครับ จากนั้นก็ดึงออกมาอ่านนะครับ อ่ะอ่านช่วยกันครับ ได้เท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบสี่ จุด จุดเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบสี่จุดห้าสิบ จุดห้าสิบเจ็ด นะครับ เจ็ดสิบสี่ จุดห้าสิบเจ็ดนะครับ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด นะครับ ห้าสิบเจ็ด หรือ ห้าสิบแปด นะครับ ผมดูผ่านกล้องมันจะไม่ชัดนะครับ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม อ๋อ ขีดที่สามก็จะเป็น เจ็ดสิบสี่ จุดห้าแปด นะครับ เจ็ดสิบสี่จุดห้าแปด นะครับ อันนี้ก็คือจุดชายกระโปรงของลูกสูบ นะครับ จากนั้นเราก็ไปกรอกลงในตาราง นะครับ นะครับ จุดที่หนึ่ง เจ็ดสิบสี่จุดห้าแปด นะครับ วัดเท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับ วัดได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับ เพราะว่า ในการวัดในการตรวจสอบเนี่ย เพื่อเรียนรู้นะครับ ทฤษฎี นะครับ อ่ะ จุดที่สองครับ จุดนี้ จุดที่สองนะครับ จุดนี้ อ่ะ อ่านช่วยกันครับ หัวกล่องไม่ชัด เจ็ดสิบสี่ จุดเก้า เก้าเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบสี่จุดเก้า เก้าหนึ่งห้า นะครับ เพราะว่ามันอยู่กึ่งกลาง เห็นไหมครับ เส้นตรงนี้มันอยู่กึ่งกลาง เห็นไหมครับ มันไม่เป็น มันไม่เป็นสอง ไม่ ไม่เป็นหนึ่ง ไม่เป็นสอง เห็นไหมครับ มันก็จะเป็น เจ็ดสิบสี่จุดเก้า เพราะว่าข้ามเส้นล่างไปแล้ว จุดเก้าหนึ่งห้า นะครับ เจ็ดสิบสี่จุดเก้าหนึ่งห้า นะครับ วัดซ้ำครับวัดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความถูกต้องนะครับเพื่อความถูกต้องเพื่อความแม่นยำ นะครับ เราอาจจะวางตำแหน่งไมโครไม่ตรงหรือว่าอาจจะ คลาดเคลื่อนนะครับในการวัด อ่ะเห็นไหม นะครับ นี่คือการวัด ที่ถูกต้องนะครับ เท่าไหร่อ่านได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราค่อยมา ลงปฏิบัติจริงนะครับในตอนที่กลับเข้ามาเรียนนะครับ จุดที่ส่วนจุดที่สามครับจุดที่สามจุดที่สามคือจุดนี้นะครับ ไม่ใช่รูสลักนะครับมันจะมีสองรูนะครับ อันนี้เป็นรูสลัก รูในของสลักอันนี้ไม่ใช่ นะครับต้องวัดตรงนี้นะครับวัดตรงนี้ระหว่างขอบของลูกสูบนะครับพอดีว่าผมไม่ได้ถอดสลักออกให้ นะครับ วัดจุดนี้ นะครับ วัดเสร็จ แล้วก็เอามาอ่านนะครับเราก็จะได้คำตอบนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาลงปฏิบัติจริงนะครับในตอนกลับเข้ามาเรียนอันนี้ก็เป็นเพียงแค่วิธีการใช้เครื่องมือหรือวิธีการวัดที่ถูกต้องตามใบงาน นะครับตามใบงานตัวนี้ นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นเป็นเพียงการศึกษานะครับในการวัด ความโตของลูกสูบด้วยไมโครมิเตอร์ปากวัดนอกนะครับ ก็ให้พวกเราดูคลิปนะครับดูจากคลิปที่อาจารย์สอนแล้วก็ศึกษาไว้นะครับแล้วกลับเข้ามาเรามาลงปฏิบัตินะครับ ครับโอเคครับก็ เจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณครับ